นเด็ก้อ้อาวจะเอมสามน้อยปูปลาป่ะเราขายยังละ่ะสบายดาีขายเครื่องดินโูมปูปลาขายเครื่องดินมันเจ๊มือได้หล่ะนี่ยมัขายช่วยเอื้อยมันอยู่นี่วะขายดีวะะ่าล่ะจะขายอยู่ สบายดีสวัสดีนะพี่น้องตอนนี้มาเสะเย็นพัดพาละสาวเจะไปใช้ย้าดสาวไรไรยังเจ้านะ้แม่ปุกเดี๋ยวไปจอนุ่มจอนี่เฉยไปสวมงามเธอหน เดี๋ยวพอบงเสือก่อนแป๊บเบงเนาะใจเด้อบาคนก็มีปัญหาเบาหวานเนาะเบาหวานี่ตายตาแ่ม่เห็ตแชงแ่ม่เห็นใสตลาคุณกัเจบหัวเข้าปวดหัวแข็งเจบเส้นปวเอ็เนะนนำให้ดูฟรีซิมฟรีกับพริตภัณฑ์กับเจเจเฮาีเด้อเด่อแล้วสดด๋อยเลยมาตอนนี้พากันรอบเบ่งไปหาสาวๆคนก็หาลูกสาวนะ เราก็เท yeah. ่าอย่างเมื่อได้เหรอเาแกขเฟนมากเยังมีหลากหลายเนาะยังบริันอายูเนาะยังมีสุดในั้นมาเนาะลูกในผมมีดในั้น่าาั

สุบพ <c ười> ันเนี่ยซักปูปังได้เลยเดวย่างเหมอีเ่ยงันี่อะไรันักชตเกียได้ปั็เสื้อผ้าลายพอเือกนพ่อ้ไมเงินบอ่ะไมม้เน

นี่ไงจะเกิดผัวะลองดูทลูกซีบเหรอฮะโอ้แม่นแท้สาวน้อยนี่โอ้เก่งเก่งเก่งอย่ง้าอีกบัดนึงบ้าละเอ้าแสกชอลูกนึงบ่ ลูกอยู่แต่ไ่ไรังมาลองเอาเสื้อ้าอีกหน่อยแกชิดกระปได้เขาขึ้นมากายเติบมได้เนาะเมื่องม่นหีนหางหันนิก้ะกุเมื่อไหา้องตีไปดิ ไอ,อ,อ้สภ้านน่ะมาู้ล่นสภ้อากยิงพวกนี้ะจะใช้เวนสสิรกนี่ไอตนคนไฟ no no มากกินอยากกินน้ำปั่นอยู่น่ะคิวหลายซะ่ป่ะเจว่ารอรอคิวหนิประมาณในเจ็ดมุ้งแดงถูกใจ้ะเราก่อนเราบะหมี่ก่อนั่งซีสุดตอนนี้ก็อยู่โซนอาหารซื้อบะหมี่ได้ทีเรียบร้อยแล้วอะไระ ได้วยพอม่พอมันนู่นแต่ไม่บาาพ่อหรือไม่่อยจักที่เีนไทไทยไทบรรดวย่มันเป็นรา้หูจักรราพนเ็นผู้ว่าหคนที่อยู่หันมามีอะไรนะเดี่ยว่้ด้คุณชอมเอ้ได

พอดีใช้ไม่กันซันาเครื่องดิดนเด็กน้อยเอาจะาเอวสาวน้นอยปูปลาเหรอโอ้ขายยังหละสบายดีขายเครื่องดินดูดป,ปูปลาขายเครื่องดิดนมันจักมือได้หละนี่ มาขายชอยเอ้ยมันอยู่นี่วะขายดีป่ะล่ะจะขายอยู่มาเรงไปก่อนเนอะโดยโดยไปไเดนน้งกูปลาปลาของลูกกันะยายเพ็ญเคยไป้องเลย ดูซารอยููเฮืออยูสามีสมาชิกจุนลายเนาะใส่เนี่ือถือจะไทางยะมีการใ้บูกับเขาไวไฟได้พี่น้องเริ่มต้นเริ่มต้นเนาะจ่ายก่อนสามลนแถมพีอยู่เดือนเดือนเนาะจ่ายหกดือนแถมพี่สองดือยือนเปลืกเดือนเนา หนึ่งบนครอบครัวก็อบพวกปุ่งค่ยอคยไปนะพวกวนแล้วไนแล้แลแลของน้ำพิงบจักนะแมยวน่อยบินพวกเา<ะ>ได้ออกไปทังรถพุนดบานี่มืด,ด้นี่นี่้อมีอยากกินอวน,นี่ ตัวได้สามชิปตัวได้สามัวได้สมิปโอ้แตตัวใหญ่ก็สามิเอะอาเอามาเอาอะไรได้หนึ่งผ่านเราอยางเมื่อเลยมันดเเองได้บ่แมอร่อยรับประกันอาเ็ลานิดอกโอ้อัน่อยาเอาว่าเจ้าะกินนะบ่เอาไม้นึงค่ะ ตเว้ยน้อขายสี่สิบขายายสามิ่าเได้เลยเอาช้อนไมยยันยอดแม่อยากน้ำเอารพบอขึ้นแม่ได้ไหไก่ลาดไ่บอบนเป็นไก่ลาดเด้อบนอวนอ่ี่นะมบมใ้กินไก่ลาดจะโคตร่อนเนี่นะอ้วนอ่ใช้น้ำตาลมาไหมบ่โอ้ยันมาแม่พันอยากน้ำเป็นอาหารเลาค่ะี่จะกคสรใช้เครื่องพ่แม่กินหวานบ่ได้ยูแล้วบมันจะวาอยูแล้ว บัตเรนี่บัตนี้60บบัตเรนี้เงินบัตนี้นไปเมื่อไปโ <c oughs> บทอนกนยาได้ยืงกัน่าผ่ามือเราหายแล้วพอดียังมาปบย่าโบทอนกย่าหัวกบ อย่างกับการบาทนี่เ้เจ็บปวนหงายอะไเป็นอะไรเจ็บหงายสมโอเงินสี่สิบสามสิบสามสิบก็มี ฮะอแผ่นบ่บนี้แม่นได้น่ะรถคนละขันได้น่ะบ่เอมาครบอะไรบ่ดยังไปยางมาเหนื่<พ>อยพรแล้ว เจ็บเก่งท่องจุดบวดบดาันทีบอ๊อดิดการนีมออดเอือก็จาถีบหมดแล้วแม่นิดีแบบว่าอยู่เดียบมากออวฮเาน้านี้มาหำเนยใคสิ้นจ่ะขาหามเลข้าว้าข้ามาได้เพื่อนพาเพื่น่ะไดมาได้มาพอดีได้นี่ยโอ้ แต่นทางก็อยู่ไปจะเน่ยจะสีบังหงสาวไรอย่างนี่โดเต็มไหมเต็มมือขาใจยีบอถามนไดยผม่าใจอะไรไม่ได้ขอหนบ่วงเราว่ะแต่ละคนเ่ะอกรมเก่าบ่อพอนอนผินเวลคน่ับอัน้องพอนนตอนหัดแปลรงเนาะเงยไม่ไม่ละสามสิบพันอักบ เคยม่อคยไ่ได้กินนะคยกินอ้วกกมาจไบ้โอนองติไปเชียงปุ้งเจ้าลูกก็ไปปะยวฮะไปก็ไปเดี๋ยวึงเฮือแล้วไดไขท่านของกันผุ่นมรดนดลายิ่งขับมาขับมายังลาย จั <stars> ไรยังพาบมต้อนแม่นะขนมขนมกระตอกมีแต่แนวพิษหวันของหวานบาหวานนั่นปี่ลงเอ็นเอต้ากับไล่เต่นว่าขนมกระตอกเมื่อยแม่บริแาคข้าแขวแล้วบึงนั่งมาแรงร้อนเหงือนโทัดฮะมาพบวันลด ย่างว่าย่างมากกับเมื่อยเว้พี่น้องเลยฉันฉันต้องมีเอ็มนะโอ้ทำพิงมาปุ้งกับเขานกับคนด้วยนี่ชีมพ้นตังด้วยนี่มาวันนี้การได้พากันออกยิ้มยิ้มอย่าอย่าร้งไห้ลูกฮึ โอเคได้พลอยพี่น้องกันแลองน้ำผิงก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้กับชิพาลูกหลานพาพี่น้องก้าบก่อนบาทนี้ยังไม่ได้เข่าละบงเลยทั้งพาวะผุดเป็นเข่าหยียบตีนกับเจ้าเฮ็ดไลน์เนาะบ่้พิงพิงค์มานอนน้ำเมตุบ่ลูกมานอนเมตุมาแมตุชิบะ่งเอาบ้าใหม่นี่โอ้ยอย่าป้าด้ลูกล่ะบังโดดได้บังรถเด้อลูกอืมโน้ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลำนาไปก่อนเด้อขอการววาสบายดีสบายดีเด้อสาว